สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
อันนี้ บานไปสักกระตาซำ
โอ้ย
มักไข่เพลือเนี่ย
โอ้ขอโทษค่ะแม่
โอ้เยอะนะเนี่ย
โอ้เฮ็ด
เขาเอิ้นเห็ดหยัง
เฮ็ดละโงกเทาเอามาให้ลุงพลหนึ่งก้อยกินข่อยก็บ่ได้เอาสักดอกข่อยฮ้อนแล้วข่อยก็ลงมา
บ่
สิเอามาให้เพิ่นกิน
โอ
ข่อย้กินอิ่มแล้วก็เอามาให้กินล้างเอาเอง
บ่
ล้างเอาเอง
ล้างเอาเอง
เออ
ไป
เอาอยู่หน้า
บุกหลังเลยหลังเฮียน
ไปข้างหลังแล้ว
เดี๋ยวป้าออนจัดการนะคะ
แม่ดูกล้องให้ยายหน่อยเด้อ
ถือไม้มา
แม่เอาอยู่นี่ยายไปทางนี้นี่ลัดไปทางนี้ ดูนะคะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ล้างแต่คือ
ล้างหน้า ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตา
แต่ดอกพานดอกบานนี่ก็สวยมากเลยนะยาย นี่อยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ปู่
คุณปู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยเอาเห็ดมาให้ลุงพลอยู่ไหน
เอาเห็ดมาให้ลุงพลหน่อย
อ๋อลุงพลลุงพลอยู่บ้าน
ลุงพลกักตัว
จ้าโอ้
เอาคุณย่าพา
ให้ย่าพาแทน
ว้าว
จ้า
อันของป้าออนอยู่นั่นในนกยูงไปเอามาไหม
อยู่ใส่ แล้วไปเห็นยังอยู่ฝุ่น
แล้วปะไปหั่นนะ
ค่อยบ่ได้
กล้องเพิ่นน่ะเอามาให้แม่นก
ต้องมาได้ไหน
ค่อยบ่
อ๋อ
เอามาให้หน่อย
ได้
FC ถามหาอยู่
เอามาให้มาก็หน่อย
ค่อยบ่ได้เก็บออกได้ค่อยเอามาเลย
จ้า จ้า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 
เพราะว่าเห็ดเท่าเบิด
จ้าเดี๋ยวล้าง
นี่ FC ถามหาอยู่ว่า
จ้า
มันเท่าเบิ
ไม่เห็น
เดี๋ยวล้างให้แกงให้ลุง
ดอันนี้ก็นึ่งก้อยกินก็
นี่นะคะคนสวยมาแล้วนะคะ
เอา อันนี้
คนสวยกกอก
อืม
ถามหาอยู่
เพื่อสหาย
ฮะ
FC เขาถามหาอยู่
ลุงพล สหายลุงพลไปหา
ถามหายังค่อย
ป้าบอ
เห็ด
ก็มาคือมือ
กว่า
อ่า
มาทุกวัน
นี่ป้าบอกว่า
ค่อยมาอยู่หน้าบ้านคุณกีค่อยไม่ได้เข้ามา
จ้า
เนี่ยได้ยินนะคะเนี่ยนะคะ
จ้ามาทุกวัน
มาทุกวันแต่ไม่ได้เข้ามาหาลุงพล
อ่ะ
อืม
ป้าไปหาอะไรมาเนี่ย
นี่นะคะเห็ด
บอกว่า
เดี๋ยวค่อยเว้า
โอ้
เดี๋ยว
หาเห็ดเหรอ
จ้า ไม่ชิมอ่ะ
เห็ดสวยงาม
ไปหาเห็ดเหรอฮะ
มื้อนี้บอก
จะไปหาเห็ดมาบ่นี่ป้า
นี่เด้ค่อยเอาเห็ดมาให้นี่
ดบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อ
บ่ได้เบิ่งหยังใด
คุณน่ะปื๊ดหนูอยู่
<laughs>
ที่ไปเอาออกค่อยจะเอากระยัง
ในเฮือนมันน่ะ
อ๋อเอากระยาง
มา
อ่า
แล้วนกยูงไปเอาอันนั้นมา
ตัด คุณย่าอันนั้นเอาตำกิน
เนาะ
เดี๋ยวจะมาตำส้มตำกินตอนเที่ยง
จ้าจ้า
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่ก่อนนะพี่น้อง ผ้าโตกไปใส่ไว้
ค่อยหูจักแต่วานนี่
อ้าว เอายาย
จ้า กับละมั่งกับใส่อันนี้ นะคะไว้
เอาอันนี้ใส่อันนั้นบอกนี่เอามาอันนี้
บอใส่
เอาใส่นี่ก่อน
เนาะบ่เอาตัวนี้ใส่
โอ้ โอ้แมน
แมน
อ่านความคิดไปท่าน เอาอันนี้ใส่อันนั้นแมนความคิดคอยละบ่ทันได้
อันนี้กล้องใครนี่
กล้องผู้ใดนี่ล่ะ
กล้องยายยายจำลอง
กล้องผู้ใดอยู่
กล้องผู้ใดนี่ล่ะ
จ้า
รู้จักอยู่บ่กล้องผู้ใดน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังกล้องผู้ใดน่ะซื่อๆ
ตั้งซื่อ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยถามว่าป้าจำลองไปไหนอ่ะป้าโอนถามอยู่ในไลฟ์แล้ว
ยายเบาๆก็ได้ยังไม่ต้องรีบ
ป้าแตนเลยบอกว่า ป้าลองไปหาเห็ดขึ้นไลฟ์อยู่อ๋ออยู่ใสกับหูจักเบอร์ว่าป้าลองอยู่ใส
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเอ้ย
ฮะ
ไปอันนั่นคนจะไป
ยินบอก
เท่าก็ช่างพอเท่าก็เอาโลด
ขึ้นคู่มันอยู่ เนาะเออถาก็แห้งแซ่บ
เออเจ้าอยากกินบ่อันนุ่มๆบ่มีรสชาติ
เออนะ
แบบบานแบบนี้แหละ
อันนี้มันกลิ่นหอมได้
มันนัว
นุ่มนี่เราไปหามันจะเห็นไง
แม่ยาย
ยายจำลองหนูน่ะถ้าหนูนะหนูเอาแต่ดอกเท่าๆนะหนูชอบกินของเท่าๆ
แม่น
ห่วย
เอ้ยเนี่ยมันแซ่บนะไม่อยากกินดอกของนม
แซ่บ
มันไม่ใช่
เออ พออยากกิน
มะพร้าวห้าวยิ่งแก่
มันมัน
โอ้ยจะไป
ยิ่งมัน พออยากถามว่ามะพร้าวอ่อนนะมา
มันมัน
ทำของหวานได้ไหมมัน
ดูปูนะคะนอนเทิงแล้วพี่น้อง
ปั้นน้ำมันก็ปั้นบ่ออก
อันอย่าง
เออมะพร้าวเอายิ่งแก่ยิ่งมันมาซ่าน
ปูพองบอกว่ามะพร้าวห้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
เมื่ออื่นว่าอันลุงพลเขาครบกำหนดนะ
ยังบ่ครบ
จะได้ทั้งมือแล้ว
โอ้ยลุงกักวันที่11ก็ยังไม่ครบเด้ย่า วันนี้20ยัง
อีกอยู่
กัก
อันนี้แล้วค่อย
14
ตั้งแต่
สั่งบ่อยากไปไกลละมากักตัวแล้วค่อยมึนมัดเดี๋ยวเอาไปเอามาค่อยจะไปผูกคอใต้ต้นมะเขือได้
ยังอีก 4 วัน
มันหึง
<laughs>
อ้าวได้หนึ่งกระยัง
ก็ยังน้อยนี่
ได้หนึ่งกระยังนะคะเอามามาดาม
แล้วก็ให้ยา
หวานหวานแท้ๆเลยนี่
เดี๋ยวพานั่นจะมาตำกินเที่ยงค่อยจะกินอยู่ส้มตำ
จ้าจ้า
เอาลองชิมสิ
หนึ่งแล้วก็มีเด้คุณยาย
ฮะมาตำเลย
ท่านได้สุก
โอ้
มันจะเที่ยงแล้วนะเนี่ย
กลับไป อาบน้ำก่อน
เป็น
แล้วมากินน้ำเดพอดี
หนึ่งมักหุ่งเติม
หวานป่ะ
นี่
หวาน
เจ้ามากินข้าวน้ำยา
เมียตาช่วงน่ะเขาอยากมาทำ YouTube ฮะนะเขามารออยู่หน้าบ้านใครไปสมัครให้เขาหน่อย
อ๋อโอ้ยมาว่าวน้ำผัด
มันจะมีประโยชน์ได้
มาว่าวผัดมาว่าวน้ำก้อยบัด
พวกข่อยก็แค่บ่ได้นะห้องหนังสืออยู่
ไหม ไม่ได้อยู่หรือเปล่า
อ่า อ่าก็มีอย่าง
อยู่
เรายังพอได้มา
เดียวนั่นแหละเราไม่เป็น
อืม
ตัดหัวเชื้อ
ค่อยแหงอยากให้ ชาวบ้านกกอกนี่ไปทำกู้หลังคาเฮือนเลยจะได้จบ
แม่นจ้าแม่นจ้า
เออ
มันบ่ได้ดอกมันบ่มีไผไอ้นี่เนาะ
ให้เขามาทำอยู่ได้เขามาคอยอยู่นะ
อืม
ค่อยไปหา ข้างในก็
กระตากระตา
ตะกร้า
อ๋อ
จัง โอ้ยบ้า
สวยเนาะ
สต็อปไว้ผัดสต็อปไว้ผัดผ่า ปอดสต็อปไว้ผัดท่าผัดแบบว่าเอ้าคุณมีคุณจะเหรอสต็อปไว้ ถามว่าลองเต้นมาก็สต็อปไว้โอ้ยยาชีเอ้ย ลมโพดโพ ชาวหลงนาหลง
เอามันแล้วลงหน้าลงหลังคือกัน
โอ้ยโอ๊ตเบิ่งเด้อ FC เด้อ อันคลิปแต่ละคลิปของย่าอาชีนะโอ๊ตเบิ่งเด้อคลิปลงหน้าลงหลังคลิปเพเหลือเท่าแล้วมาโหลด เว้าน้ำปลาลองเว้าขึ้นมาอ้าวมันคือไปจังเถอะ
มันสุกจนสิเละแล้วเนาะบ่มีไผไปเอามัน
นั่นแหละหวานเด้หวานได้นกหวาน
แต่มันหวาน มักฮุงอีหยัง
มะฮุ่งทุกข้าต้น มะฮุ่งลุงพล
น้องครั้ง
มักฮุงพันธุ์หยัง
จักละจะพันยังละกิโล
ไม่ อันนี้นะมะฮุ่งเพนเหลือเนาะ
ในคิดกูในเองเด้นี่สีล่างเราอยู่
มันไม่มีเม็ดเนาะ
มะฮุ่งครั้ง
ใน
มะฮุงคัง
บ้านเฮาเอิ้นนะว่ามะฮุ่งครั้ง
มะฮุงคัง
มะฮุ่งครั้ง
ช่วยดันหน่อยค่ะช่วยดันหน่อยนะคะให้ได้พันไลค์หน่อยนะคะ
แล้วลุงออกมาค่อยถามว่ามะฮุ่งอะไร เพราะว่าเพื่อนเป็นผู้ปลูก
ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าออนนะคะช่องป้าออนสาวลุงพลนะคะ
เพื่อนจะรู้ดีว่าพันธุ์อีหยังอะหยัง เพราะว่าเราน่ะรู้แต่ว่ามะฮุ่งครั้งแต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
ก็คุณ FC อยากเห็นลูกเนาะป้าออนก็ออกมาค่ะออกมาข้างนอกนะคะเมื่อกี้เนี่ยป้าออนก็อยู่ ข้างในครัวนะคะ
โอ้ยดอกสีอ่อนดอกมันบานแล้วเนาะ
ที่ล่างแกงเนี่ย
ก็ถือว่าวันนี้ก็
โอ้ยบ่ปิ้งอีกบอกไม่อุ้ย
กินข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ย่าพากำลัง
โอ้น่ะ ดอกบานใหญ่กว่าหน้านกนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตื่นขึ้นมาแล้ว
สามฝ่ามือพี่น้องโอ
ย่าพาก็อยู่ข้างนอกป้าออ้นก็อยู่ข้างใน้
ยสีอ่อนเด นี่นะคะยายลองไปหามาเอามาฝากลุงพล
ดัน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 ค่ะ พันไลค์จะได้ไหมเนี่ย900 กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาเฮ้อค่อยไปเอาเฮ้อยา
ดูดอกนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะดูดอกนี้
ค่อยไปเอาเฮ้อค่อยเราไปนอกเพราะเราค่อยจะไปเฮ้อ
ไปเตรียมน้ำมาล้างนกยุง
ดูดอกนี้
ไปเตรียมน้ำใส่กระมังมาล้างช่วยยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปเอามัน
นี
ช่วยยาย
่นะคะ ดอกแต่นี้แหว่งออกแล้วนิดนึง
ค่อยจะหูค่อยจะสต็อปไปสามารถประโลงแล้วว่าแบบว่ามาเบิ่งกล้องโอ้มีสต็อป เอ๊ สนุกจังเลยประเทศจะเงาไหมเนาะ
โอ้อันนี้เหมือนดอกไม้เลย โอ้เบื้องการ ยายลองเอามาฝากมีตูมด้วย
ล้าง ดูเข้าสาธิต มาปลูกเห็ดละโงก
เออ
เอาน้ำใส่เกลือแล้วก็ล้างเอาตีนแกะตีนแกะหยังมันออก ใส่น้ำ
จะเอามาตำเอาให้รับมาตำกิน
บอก
บัดแล้วเอาน้ำมันน่ะไปถอกใส่ไว้น้ำมองใดที่มันสิเกิด
แล้วว่าเราจะมาตำอยู่นี่เบ๊
ถึงขวบมันเกิดมันก็เกิดบัดนี้
ฉันก็ให้เราก็ได้เพื่อให้เราไปตำมันก็ได้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ